สะดวกแต่จัสตินกลับมีความเป็นมนุษย์มากพอครับ ลูกชายผู้ซึ่งแตกต่างจากผู้เป็นพ่อ เขาคนนี้รู้ดีว่าสิ่งที่ต้องทำมันคือสิ่งที่ไม่ดี จึงได้ปฏิเสธผู้เป็นพ่อในทางเดียวเลยครับ เพื่อนรักอย่างเพจจึงไม่อาจทนไหว ที่เห็นเพื่อนรักของเธอถูกเล่นงานแบบนี้ จึงได้ต่อว่าพวกมันเพื่อขัดขวางการกระทำนี้ แต่มันก็กลับส่งผลเสียให้กับเพจเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะครูดและฟรานซิสได้กระทำกับเธออย่างโหดร้าย ด้วยการจ้วงเธอไปถึงหลายแผลเลยทีเดียว แน่นอนครับว่ามันก็ทำให้เธอต้องตุยไป หลังจากนั้นครูดได้หันกลับมาจัดการกับแมรี่ต่อ ซึ่งสิ่งที่มันทำก็เลวร้ายมากๆเลยครับ คือมันได้ทำการเซ็ตหย่อเธอคำนี้มันอาจจะดูฮาไปหน่อยครับ แต่ถ้าได้ดูฉากนี้ในหนังอย่าหวังว่าจะได้ฮาเลยครับหดหู่มากๆเลยทีเดียว เมื่อช่วงเวลาสุดวิปโยคนั้นได้จากไป มันได้กลายเป็นช่วงเวลาสงบสักพักใหญ่ แม้แต่เซดี้และฟรานซิสที่ติดตามเจ้าครูดมานาน กลับต้อง stun ยืนอยู่กับที่หลังจากจบเหตุการณ์นี้ ผู้ที่เจ็บปวดมากที่สุดอย่างแมรี่ เธอต้องแบกใจที่เจ็บปวด